แม่งมีอะไรมาอีกอะแม่งน่ากลัวชิบหายเลย อุ้ยหลอดมันเพิ่มอ่ะ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ย หนีหนีเหี้ยหนีจุกจุกจุกเพื่อนไปหาไปหาเพื่อน เกือบไม่รอด โอ้แต่เลือดผมมีนิดเดียวอะเลือดผมน้อยมากเลยตอนนี้ อ๋อเฮ้ย เลือดผม กลับมา ค่อนข้างที่จะ เกือบปกติ ว่าผมรอดหรือเปล่าวะ น่าจะรอดแหละมั้งอุ้ย อะไร สวัสดีเพื่อน ปิดประตูให้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน โอ้มีคนวิ่งหนีด้วย โอ้ เอ่ออะไร เออ What happened เกิดอะไรขึ้น เฮียทำไมเสียงเพลงน่ากลัวจังวะ ไม่ไม่น่ากลัวมันอะ แต่ผมไม่รู้นะ what is hap- what is happening อ๋อ อะไรเสียงอะไร โอ้ประตูแม่งไปหมดทุกบานเลยอุ้ยอะไรอะไรแม่งน่ากลัวกว่า อะไรหรืออะไรเนี่ย โอ้ยอยู่ตรงนั้นเลย เออ โอ้ชิโก โอ้ไม่นะเพื่อนโอ้ยโดนกินสดๆเลยอะ เอาเอาตกตกตก เพื่อน เพื่อนเราว่าเราไม่ปลอดภัยเพื่อนเพื่อน โอ้โอ้โดนอีกแล้วโดนสะกดจิต โอ้ what the dude dude เพื่อนเราจะต้องรอดให้ได้เพื่อน เพื่อน อุ้ยอุ้ยโดนสะกดจิตอีกแล้วแม่ง กัดวีเฮีย ผมว่ารอดแล้วแหละมันหายไปไหนไม่รู้มันไปอยู่ตรงอื่นแล้วอะ อ๋อโดนสะกดจิต ไม่ได้ซื้อนาฬิกามาด้วยไง ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่แล้ว อลิสเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดในเกมมันเนี่ย อุ้ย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 ไม่เพื่อน ไม่ เกือบตายแล้วโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นไหม อันนี้คือห้องศิลปะ มันมีวิวด้านนอกดูด้วยโอ้ยบ้านมีบ้านด้วย ทุบกระจกออกไปได้ไหมเนี่ย ว่าเดี๋ยวสักพักก็ไม่ปลอดภัยแล้ว อืมฮึ มีแฟนอาร์ตเต็มไปหมดเลยนะ เราเป็นเพื่อนกันแล้ว และไฟก็ดับแล้ว โอ้ชูด โอเคโชคดีเราไม่ได้เป็นผีนะครับ เพราะผมได้ปิดมันไปแล้วผมไม่อยากเป็นผีอ่ะ เออมันดูแบบดูน่ากลัวการที่เราเป็นผีคือแบบเราต้องไล่ฆ่าใช่ไหมแล้วมันดูยุ่งยากชิบหายเลยอ่ะง่ายๆนะ มิซาเวล ที่มัน นั่นไงวิเซอร์เขาอยู่นั่นนะไปแล้ว ใครเป็นแล้ววะ เพื่อนเราเป็นแล้ววะ มันน่าจะเป็น มิสมิส ไม่รู้อะ อะไรช่องแชทมันอะไรวะเนี่ย โหแล้วน้ำแล้วฝนตกเป็นน้ำแดง น้ำเลือด อุ้ย อุ้ยอุ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่ไม่ไม่ อุ้ยอุ้ย อาย ไม่ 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 ไม่โอ้ยตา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 ย เอือ เอิ่ม โอ้ยสวัสดีเพื่อนอ้าวเพื่อนตายเหมือนกันเหรอ แล้วทำไมมาเกิดอะไรตรงนี้หมดเลยเนี่ย สระน้ำไปดีกว่า ประตูนี้มันระเบิดไปแล้ว สวัสดีนายเนล อ๋อเนลหาย อ๋อน่ะนายเนลอยู่แล้ว พ่อมึงเอ้ยไฟดับ มองไม่เห็น สวย เพื่อนดีมาก Please don't climb. Should I thank you or hate you for that? เกิดอะไรขึ้นวะ ช่องแชทนี้เดือดมากเลย วันนี้นายแจนเดล อุ้ยวิ่ง ตกทางเลยจ้า เฮ้ย เอาปิดประตูอัดตัวเองอีกไหม อยู่ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยเอาอะแม่งผีใกล้ๆปะวะ อุ้ยไอ้เหี้ย เพื่อน <laughs> เดินผ่านกับใครวะไอ้เหี้ย อ๋อเชโอเค รอดปะเพื่อน <laughs> อืม ไปแล้วผมไม่เล่นแล้วแม่งน่ากลัวชิบหายเลย ไปเล่นเดอะเลคยังดีกว่าเลยแม่งเลย ไปเจอกันครับ